สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เรามีนัดจัดส่งรถรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะคะ ปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถไถมือสองนะคะ หาเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาที่เบอร์ใต้คลิปนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด แปด สอง สาม ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด จ้า